ขนมันขึ้นรถ
ผมว่าจ่ายเงินกับแพ้
<laughs>
มันคิดรถได้ฝนกระตก
ฝนก็สิตกเพราะฝนเร่งมือเขา
ได้ดิ
เร่งมือเร่งมือ ฝนสิตกฮำ แล่นไปทางนี้มันสอดทางว่าซั่นนี่
จอดออกพี่ละ
สอดออกข้างหน้าได้บ่
ไปบางหันปิดอยู่หันจะว่ามาทายเป็นว่าข่อยปิด
โอ้ย ข้าสามเขาหัวตาสิแล้วเนาะบ่ได้แล้วดอกมื้ออื่นเขาสิมาสามอีก
เมื่อตามที่ตื่นไปคน
ขมักเขม้น ย้านฝนตกฮำเลยพากันเร่งมือ
ห้อยรถท้ายเนี่ยมันลม ข้างเขา
<laughs> ทางเขาลมติ โอ้บัดออกไปออกข้างหน้าแม่นบ่
บอกคุณหรอบ้า
โอ้ยยังว่านี่ออกทางนี้มันออกบ่ได้เดินี่มันสิติดขี้ตมอีกเด้นี่
บ่ได้ดอก ผมมาตำนี้
ขนสอง มันทั้งรถสอง แต่ว่าเฮ็ดรีเวียก ไปแต่แล้วเร็วอยู่ดอกขมักเขม้นอยู่ ว่าทั้งย้านฝนตกก็พ้องกัน เฮ็ดช้าบ่ได้เดี๋ยวฝนสิตกฮำ ไปแก่ทางพุ่นก็ไปจอดหนทางก็ได้ตัวเขาสิบ่รถติด
เออ น้ำใจนั่นเขา
อืม
จอดตรงทางอย่างเดียว
เพราะว่าหา เพิ่นน่ะเร่งมือแล้ว คันฝนบ่ตกก็ไปแต่แล้วง่ายอยู่ดอกบ่โดนเลี้ยวบ่โดนดอกแต่ว่าย้านฝนตกคือว่าน่ะ แดดออกมาแล้ว เที่ยวแดดเที่ยวบด
ไม่เอาเสียงมาเจ็บในรวมเนาะ
จักสิแดดให้จักสิตกแล้วทั้งสิตกก็พ้องกันสิฟ้าก็มีแดดก็มีบัดนี้
เงามีสามเงาไหมเอาไม่ได้ เงากับใจเล่นปานตาย
ได้ฮะ
เงามันบ่ฮ้อน
โอ้
เงาบอกใจมันปันหักเขาอีแค่ว่าแต่
<laughs>
ลุกลุกออกมาบักไงเลย ครับ
ย้านฝนตกฮำเร่งมือแล้วบัดนี้ เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็บดอยู่นี่ ทางหนึ่งทั้งมีขี้ฝ้า
ฝากมาว่าขีดฝาก ขีดฝามามันอันตรายเลย
แม่นอยู่เมื่อวานแห้งอยู่บ่เมื่อวานนี่ เข้าบ้านก่อน
มันได้เอายากคือหยังเนาะไหม
เอายากเลยเมื่อวาน
โอ้
ขีดตม
นี่
จวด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 เลย การฝนตกฮำ ได้อยู่บ่ เอาไปได้แล้ว วิทย์หมองติดแล้ว จวดแล้วจวดแล้ว
มันเป็นมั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 น
นี่แหละหัวหนึ่งหัวใหญ่ใหญ่ เร่ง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  ข้าวเดียวก็แล้วดอกกันฝนมามาก่อน